สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะเนาะ อังคารที่ 11 อันนี้ป้าเดือนสิเดินไปตลาดนัดเด้อค่ะเด้อ กำลังรอธนากรอยู่ เดินรอธนากรไปนำ ไปตลาดนัด อ้าว ดอกไม้กำลังสิโป่งใหม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นจีเป็นจีอยู่ อันซุมโป่งแล้ววายไปแล้ว โอ้ บัดนี้คือสิขึ้นหลายแท้ เบิ่งดู นี่เบิ่งพี่น้อง คือสิขึ้นหลายแท้บัดนี้ อ้าว หมากเข็มก็มีพี่น้องเบิ่งแหน่ หมากเข็มก็มี สามารถเพาะได้เด้อพี่น้อง เบิ่งหมากเข็ม นี่ เดี๋ยวถ้าลูกดำๆ ป้าเดือนน่ะสิลองเอาไปเพาะลองเบิ่ง นี่หมากเข็ม ดอกเข็มพี่น้อง เข็มก็มีลูกคือกันเนาะ อันนี้ก็เพาะได้เด้อพี่น้อง เข็ม โอ้ มื้อนี้คือแต่งตัวใส่กางเกงขายาววะ หึ คือใส่กางเกงขายาวมื้อนี้ คือว่าฮ้อน คือใส่กางเกงขายาว อ๋อ เออ เอา จัดไป โอ้ เสื้อเป็นตานุ่งดีเด้อล่ะเนาะ เออ เออ เสื้อเข้าท่า เข้าท่า เป็นตานุ่งดีเนาะ ซื้อไปฝากพี่น้องนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง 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 จับเสื้อเบิ่งนะ คืองามแท้วะ โอ้ ผ้าแบบนี้เอง
เสื้อพ่อใหญ่แดงตัวนั้น
ก็นั่นล่ะ มันนุ่งดี
เดี๋ยวเรามันจะยี่ห้อได้ใหญ่
ก็เสื้อคนรวยเนาะ มาหาแต่พี่ใหญ่ของเนาะ ใหญ่ก็ฮู้อยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่งใหญ่ก็ฮู้อยู่ บ่ฝากเอื้อยจักตัวนะ อันนี้ล่ะ อันแล้วเบิ่ง ผ้าจั่งซี้ล่ะ เขาเอิ้นนั่น เก่าบ่เป็น เขาเอิ้น มันสิเก่าปานใดก็เป็นใหม่ ผ้าแบบนี้ โอ้ย ภาษาบ่อึดบ่อยาก ยังพาอยากได้ของเราต่อ บ้านนี้ก็เป็นตาอยู่ดีอยู่เนาะ เอานะ ที่กว้างขวางดี
แล้วก็เป็นฮ่ม
ตาเหลียวไปมีตั้งแต่แนวเสียนั่นเนาะ โอ้ย นายแฮงได้ตานี่เนาะ เอาเพิ่นเอานี่มาปลูกนะ ต้นนั้นบอระเพ็ด ตะบองเพชรพี่น้องเพิ่นเอามาปลูก เดี๋ยวก็ใหญ่อยู่นี่ล่ะเนี่ย โอ้ อันนี้ปลูกดีๆ ก็งามเด้นี่เนาะ ช่วงนี้กำลังอันนั้น
น่าจะหัวข่ามาปลูกเนาะ
เขาก็รวย เขาบ่มีเวลาสิมาหาอันปลูกข่ากินคือบ้านเฮาดอก เบิ่งพี่น้องทางอันนี้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ นี่อีกทางหนึ่ง เบิ่งถนน พากันย่างไปตลาด คุณธนกรแต่งตัวโก้เลยมื้อนี้ ย่างออกหน้าทวนๆ ขาดหมวกกันบ่ แต่พ่อว่าอยู่นั่นล่ะเนาะ แต่งตัวโก้อย่างดีลืมใส่หมวก ขาดหมวก ขาดหมวก ตำหยังอะ หมวกยอ เออ มันต้นน้อย อันนี้มันหน่วยใหญ่ นี่ล่ะยาย อันลูกยายหา อันซื้อจักรยานจั่งซี้ล่ะ ไปหาซ่อม ซ่อมขาย ยายละว่าแม่นรถคันถูกๆ นะ อันคันเฮาผ่อนเอานี่ ซั่วสิจบเป็นแสนพะนะ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง บักม่วงนะ มันย่อยออกมาฝั่งพี้ โอ้ ดก เบิ่งแหน่ บักม่วงพี่น้อง ย่อยออกมาทางหนทางพุ้นน่ะ ดก ดก เบิ่ง เบิ่งช่อนี่ดกคักดกแน่ นี่ช่อนี่ก็คือกัน เป็นหน่วยเต็มเลย หน่วยน้อยนะ พุ้นอีก เบิ่งเด้อพี่น้อง บักม่วง ดกคักดกแน่ ไปแล้ว ธนกรย่างไปแล้ว โอ้โห เบิ่งกระรอก กระรอก แล่นไปพุ้นแล้วกระรอกพี่น้อง ต้นบักม่วงไวๆ แล้ว แล่นแคมๆ ไปเบิ่งนะ เบิ่งกระรอกแล่นแคมๆ ไปพุ้น แล่นไปแล้วพี่น้อง กระรอก เบิ่งกระรอก กระรอกหากิน โอ้ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย กระรอก เบิ่งเด้อกระรอก โอ้ เต้นเก่ง โดดแคมๆ เลยพี่น้อง เบิ่งนะ กระรอก น่ะ มันโดดไปแล้ว พอข้ามทางมาทางพี้นะ กระรอกโต ไปแล้ว บ่เห็นกระรอกแล้ว กระรอกตัวใหญ่ นี่อีกทางหนึ่งเด้อพี่น้อง อีกทางหนึ่ง ทางนี้ก็ซอยไปพู้น ไปฮอดหมู่บ้านไปทางพู้นน่ะ ท้องฟ้าแหล่ๆ เบิ่งท้องฟ้ามืดอื้อคือเลยพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดมืด เบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้าเขียวงามงาม เบิ่ง โอ้ ผีเสื้อ โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวนี้งามงาม ผีเสื้อตอมดอกไม้ ป๊าด เครือกล้วยเพิ่นซะมาเครือใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย เครือกล้วยเครือบักใหญ่เลยเบิ่งแหน่ แต่ก่อนป้าเดือนมายังบ่ทันเห็นอันนั้น เครือกล้วยเครือใหญ่ๆ ออกแล้ว ออกปลีแล้ว ป้าเดือนก็สิเข้าตลาดแล้ว เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา นี่ทางออกไปอันพุ้นถนนใหญ่ไปพระราม 6 ไปถนนพระราม 6 เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ มันกำลังก่อสร้าง กรมสิ่งแวดล้อม ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ